บทสาธยาย เรื่อง อัพภวลาหกสูตร เทวดาแห่งม่านเมฆและความมืดที่เกิดจากความยินดี ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรควลาหกกสังยุต ในย่อหน้าที่ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาจะขอน้อมนำเอา อัพภวลาหกสูตร เป็นพระสูตรที่ ห้าสิบห้า ในวลาหกสังยุต มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง ชื่อของพระสูตรนี้มาจากคำว่า อัพภะ ซึ่งพระอรรถกถาจารย์ขยายความว่าหมายถึงม่านเมฆหรือปรำแห่งเมฆ และวลาหกะ คือเทวดาผู้สถิตในเมฆ ชื่อนี้จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วย เทวดาผู้บันดาลให้เกิด ม่านเมฆอันบดบังท้องฟ้า หัวใจของพระสูตรนี้ คือการแสดงให้เห็นถึงอำนาจจิตของเทวดา ที่สามารถก่อให้เกิดปรากฏการณ์อันน่าสะพรึงกลัวของความมืดมิด ซึ่งทั้งหมดนั้นมีต้นตอมาจากเพียงแค่ความยินดี หรือการเล่นสนุกของพวกเขา อันเป็นภาพสะท้อนที่ลึกซึ้งของการกระทำที่เกิดจากความประมาท ณ พระวิหารเชตวัน กรุงสาวัตถี ภิกษุรูปเดิมได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยคำถามที่ต่อเนื่องกันมาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอ เป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้เมฆหมอกมีขึ้นในบางคราว พระเจ้าข้า ตามในที่พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความไว้ คำถามนี้ไม่ได้หมายถึงเมฆฝนตามฤดูกาลปกติ แต่หมายถึงเมฆที่ผิดปกติ เช่น เมฆที่หนาทึบเกินธรรมดา เมฆที่สามารถบดบังดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จนมืดมิดต่อเนื่องกันถึงเจ็ดสัปดาห์ หรือเมฆที่เกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ในฤดูร้อนอันแจ่มใส เมื่อนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสตอบ โดยทรงเปิดเผยถึงอำนาจจิตของเทวดาด้วยหลักการเดียวกันว่า ดูกระภิกษุ พวกเทวดาชื่อว่า อัพภวลาหกกะมีอยู่ เมื่อใด เทวดาพวกนั้นมีความคิดอย่างนี้ว่า ไฉนหนอ พวกเราพึงยินดีด้วยความยินดีของตน เมื่อนั้นเมฆหมอกย่อมมีขึ้น เพราะอาศัยเจโตปนิธิ คือความตั้งใจของเทวดาพวกนั้น พระองค์ทรงสรุปว่า ดูกระภิกษุ ข้อนี้แหลคือเหตุ และคือปัจจัย ให้เมฆหมอกมีขึ้นในบางคราว หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณา จากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง เมฆหมอกที่บดบังดวงอาทิตย์ เปรียบได้กับกิเลสที่บดบังแสงแห่งปัญญา นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด พระสูตรนี้คืออุปมาชั้นเลิศ การที่อัพภวลาโหกเทวดา บันดาลม่านเมฆขึ้นบดบัง แสงสว่างของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ จนเกิดเป็นความมืดมิดยาวนาน ฉันใด อวิชชาและโมหะ คือกิเลสในใจของปุถุชน ก็ทำหน้าที่เปรียบเสมือนม่านเมฆที่หนาทึบคอยบดบังแสงสว่างแห่งปัญญาฉันนั้น มันทำให้เรามองไม่เห็นสัจธรรมตามความเป็นจริง มองไม่เห็นอริยสัจสี่ และต้องเดินหลงทางอยู่ในความมืดมิดของสังสารวัฏอย่างไม่สิ้นสุด การเล่นสนุกของเทวดา จึงเป็นภาพสะท้อนของการเล่นสนุกกับกิเลสของเราเอง ซึ่งผลลัพธ์คือคือการสร้างความมืดบอดให้กับจิตวิญญาณของตน สอง ความยินดี หรือรติที่ปราศจากโยนิโสมนสิการ ย่อมนำไปสู่ความประมาท แรงจูงใจของเทวดาคือ รติ คือความยินดี ความเพลิดเพลิน การกระทำของพวกเขาจึงมิได้เกิดจากโทสะ หรือความมุ่งร้าย แต่เกิดจากโมหะ คือความหลง และความประมาท คือความขาดการพิจารณาโดยแยบคาย พวกเขาเพลิดเพลินอยู่กับอำนาจและความสุขของตน จนลืมพิจารณาถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับผู้อื่น นี่คือบทเรียนที่สะท้อนมา ถึงชีวิตของเราโดยตรง บ่อยครั้งที่เราทำสิ่งต่างๆ เพื่อความสนุก เพื่อความสุข ส่วนตน โดยขาดการไตร่ตรองถึงผลที่จะตามมา คำพูดที่พูดเพื่อความสนุกปาก อาจจะทำร้ายจิตใจของผู้อื่น การกระทำที่ทำเพื่อความสุขชั่วครู่ อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับส่วนรวม พระสูตรนี้จึงสอนให้เราฝึกเป็นผู้มีโยนิโสมนสิการ คือการพิจารณาโดยแยบคายในทุกการกระทำ เพื่อที่ความยินดีของเราจะได้ไม่กลายเป็นความทุกข์ของใคร สาม อำนาจจิตที่แท้จริง คืออำนาจที่ใช้เพื่อทำลายความมืด เจโตปนิธิ หรืออำนาจแห่งการตั้งจิต คือพลังอันเป็นกลางๆ เปรียบเสมือนดาบสองคม อัภวลาหกเทวดา ใช้พลังนี้เพื่อการสร้างความมืด แต่ในทางกลับกัน พระอริยเจ้าทั้งหลาย ทรงใช้เจโตปนิธิเดียวกันนี้ เพื่อทำลายความมืด ท่านตั้งจิตปรารถนาอย่างแน่วแน่ที่จะบำเพ็ญบารมี ท่านตั้งจิตอย่างแน่วแน่ที่จะรักษาศีล เจริญสมาธิ และอบรมปัญญา และท่านตั้งจิตอย่างแน่วแน่ที่จะทำลาย ม่านเมฆคืออวิชชาให้สิ้นซาก อำนาจจิตที่แท้จริงและประเสริฐที่สุด จึงไม่ใช่อำนาจที่ใช้เพื่อบดบังแสงสว่างภายนอก แต่คืออำนาจที่ใช้เพื่อจุดประทีปคือปัญญาให้สว่างไสวขึ้นภายในใจ จนสามารถมองเห็นหนทางสู่พระนิพพานได้อย่างชัดเจน ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร